ออกมานา มาโยนเบ็ดปลาสวายพี่น้อง เอาเหยื่อหัวอาหารผสมกับขนมปังครับ ใส่เชือกมัดขวด ติดกับเบ็ดนะครับ เสียบเหยื่อดึกลงไป รอเบิ่งอีกจักหน่อยครับ ประมาณเกือบชั่วโมงพุ้นละ จั่งสิกลับมาเบิ่งว่ามีปลามาติดเบ็ดจักโตบ่ สี่หลังครับพี่น้อง
นี่ล่ะ คือบอกเขาไว้ขายของ
ลงของหลายแท้มื้อนี้แหม
ต้องหลายหลักเถา มีของ ของมันมีของตลาดแปลน
เลขแกมันแม่นคักเนาะอีแม่เนาะ
<laughs> เลขว่าแม่นตะเขา
ป๊าด มาบอกเลขแม่นแท้ บอก 79 97 กับ 05 พี่น้อง
มันออกทั้งหน้าตัวเฒ่า
เฮ้อ
ไปออกเลขสาม
ออกทั้งหน้ามันสิได้บ่
มันบ่ได้แล้ว มันไปซื้อสามตัว
ห่วย มาเว้าแท้
ไปเศร้าอะ เขาลา
ออกมาสั่งเว้ย
ไปลาบแล้วเฒ่า
ลาบ พี่น้องครับ รู้จักคำว่าลาบบ่ครับ
ลาบแปลว่าปลาเศร้านี่ ลาบ มาถือเลย
ลาบนี่คือจื่อคักจื่อแหน่เด้ คักกว่าจื่ออีกเด้ลาบมา
ลาบ
จำไว้ว่าที่นี่
ลาบแล้ว
เขียนหยังล่ะ
เขียนราคามัน 25 บาท
โอ้ หน่วยละ 25 บาทครับพี่น้องครับ ส้มโอครับ ลาบแล้วครับ เจ๊ว่าลาบแล้ว ฮะ
กล้วยนะ
โอ้ย กล้วยไข่เขาบ่เอา
กล้วยน้ำว้านี่เด้ คือทำนี่
ใช่
นี่เด้ น้ำว้านี่เด้ นี่เด้ เนี่ย
เอากล้วยมันบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
มันพันสุก ผมว่าไม่ สุกบ่ทัน
นี่เอาลงใหม่ครับพี่น้องครับ
มันให้สุกตัวไหน
เอาลงใหม่ หลานชายเอาลงมาให้นะครับ
เอาก็เอานี่ 10 บาทเอาไปนี่
แบะมาหาพ่อใหญ่วอ ได้ยินข่าวว่าถืกเลขหลายซื้อดอก
สบายก่อน ก็จะรู้จัก
เฮ้ย
ถืกอยู่ไสอยู่นี่ ว่าได้ถืกกิน ถืกกิน
ข่อยเบิดตั้ง มันหนอยย้อนเลขเจ้า ข่อยว่าสูงคักแท้ หลาบไป
หลาบแล้ว
หลาบแล้ว พี่น้องครับ เจ๊วอหลาบแล้วคลิปนี้ครับ ฝันแม่นคักแม่นแน่เว้ย ไข่หน่วยเท่าไหร่ไข่
ไข่ดิบ
เอ้า บ่ทันได้ต้มบ่
คือนึ่งอยู่นี่ ไข่เขา ไปเท่าไป
ครับพี่น้องครับ มีกล้วย มีมันแดง แล้วก็มีบักอึ มื้อนี้ของบ่หลายปานใดตัวนี้แหม
มันบ่มีของซื้อ
ของมันแพงบ่
ของแพงคือด้วยตานี่
อันนี้ข้าวโพดต้มแล้วคือหยัง
ข้าวโพดเขาเจ้าฝาก 40 บาทมาให้กระแตเขาเจ้าน่ะ
โอ้ ข้าวโพด
ของมันแพงหลายเท่า 3,000 ไปเห็นหยัง
บ่
ของมันจะได้ขึ้น
มื้อนี้ลงของจักหมื่น
5,000
ลง 5,000 ส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ
นี่ล่ะมันมีของ
นี่ของ 5,000 ครับ
15 บาท
ของ 5,000
น้ำแดงมันก็มีของ มีแต่อย่างละร้อยละร้อย
มันมีแต่แนวแพงๆ เจ้าคิดเบิ่งว่าบักหอยแครงโลละ 170 ข่อยอยาก ข่อยบ่กล้าซื้อกินแล้ว
เอาบักฮุ่งเขา 150 พุ้น แตะก่อน 50 60 บาท อยู่นี่ 150
เออ
อยู่ในตู้ข่อย
เดี๋ยวมาให้ มาโชว์ผมเบิ่งหน่อยๆนะครับ
มันแพง
ว่าของมันแพงดี มิฉะนั้นพี่น้องมาซื้อของบ้านเจ๊วอกะ
ขายบ่ได้
อย่าต่อลาวหลายครับ อย่าตวนสาดลาว
เพราะเศร้าเก่ง คือสิเก่งล่ะเฒ่า ของแพง คือสิไปบ่รอดนั่นล่ะ
เป็นหยังคือสิ
ของแพงคนอย่างเดียวของถูกๆเนี่ย
มันแพงช่วงสิปีใหม่ซื่อๆ
จ้า แม่มันหยัง ผักมีหยอบ่ได้
ผักมีเนี่ย เดี๋ยวข่อยสิเอามาขายให้เจ้า
เอามาโลด เขตมันนี่บอกพ่อขายแน่
เอ้ย ข่อยสิมาขายให้เจ้า เดี๋ยวข่อยสิขายให้เจ้าตอนมันแพงนี่ล่ะ ฮะ เออ เอา อิหยังเกาะ
ข่อยได้ผัวแล้วข่อยสิเศร้าดอก
คันได้ผัวแล้วสิเป็นหยัง
เศร้าขายของ
โอ้ คันได้ผัวแล้วสิเซาขายของ
จ้ะ
<laughs> พี่น้องครับ เอาคือว่าเป็นนึ่งไข่ครับว่าหั่น
นึ่งแล้วค่ะ
นึ่งแล้วค่ะ
นึ่งตักใส่หม้อแล้ว
โอ้
คุ้มยากค่ะ
พี่น้องอาจสิบ่เคยเห็นภาพ หรือว่าเห็นคลิปที่เจ๊วอจ่มครับ แต่ว่ามื้อนี้จ่มคักจ่มแน่
ของแพง
เพราะว่าของมันแพง
บ่ได้หยัง
ท้อถอย ซ้ำเมื่อยซื่อ
มื้อนึงก็บ่เห็นน่ะ
ไปรับเขามาขายแล้ว เพิ่นผู้มาซื้อเพิ่นว่าคือขายแพงแท้
จ้า
มันบ่คำนวณ
มันว่าแพง
ดีแต่เพิ่นบ่ทันได้ว่า คันว่าแพงก็ปลูกกินนี่เอาโลด
แต่ก่อนบักส้มโอมัน 10 บาท เดี๋ยวนี้มัน 25 พุ้น
โอ้ย มันก็เป็นไปตามหน้าตัวครับ มันช่วงนี้มันสิปีใหม่แล้ว อีหยังก็แพงหมด
คนบ่เข้าใจเฮา
เขาเข้าใจอยู่ดอก
อยากให้เนียงเลย บ่แพงแต่ดากข่อยละ
ยัง
<laughs> ตาข่อยก็อยากคนเซิงอยู่ดอก แต่หิว แต่หิว ข่อยหิวหลาย
พี่น้องครับ ของมันแพงหลาย แต่ว่าพ่อใหญ่วอเพิ่นบอกว่าดากเพิ่นบ่แพงครับ
<laughs>
ยังให้คนเชิงอยู่ โอ้ คันได้ผัวแล้วสิเซาขายว่าติ
จ้า
พี่น้องครับ ได้ผัวแล้วเพิ่นสิเซาขาย <laughs> เอา จังได๋กะลุ้นกันครับว่าปีใหม่นี่ เจ๊วอสิเอาผัวบ่
เลขก็บ่ถึกเนาะ เลขก็บ่ถึก
เจ้าอย่าเว้าเรื่องเลขเด้อ ข่อยสูนคักเด้อ
มันสิไปอาศัยอันไหนดอก
แต่ว่าเจ๊งครับพี่น้องครับ อันนี้บ่แม่นเจ๊ฟองเบียร์เด้อพี่น้องครับ เป็นเจ๊ฟองยาสีฟันครับ อันนี้หน่วยเท่าไหร่แล้วนี่
นี่พี่
นี่
โอ้ย 10 บาท
เออ พี่น้องครับ เพิ่นจ่มแพงเหมิดนะครับ
ของแพง
แพงเหมิด เบิ่งอยู่นี่เพิ่นกัน เอาบักพริกหน่วย บักพริกถุงอะไรครับ
130
บักเขือเทศครับ
อันนี้เห็ด 120
บักฮุ่งครับ
150
บักฮุ่ง 150 เดี๋ยวจักหน่อยครับ เดี๋ยวผมสิเอาผักกาด โอ้ ผักกาดพุ่นนะ ผมสิเอาผักกาดเขียวปีมาขายเด้อครับเด้อ
จ้า
แต่ว่าผมสิคั้นมาขายให้ครับ แต่ว่าผมก็สิขายให้ในราคาคนฮู้จักกันครับ
ถุงละ 5 บาท
ไม่ ย่างขี้ไร่ต้องถุงละ 10 แล้วแม่
สิได้เมียกำไรเท่าไหร่
เอ้ย ย่างขี้ไร่ถุงละ 10 ตัว เจ้าสิมาวางหน่อย
เสียเมียขาย
อยู่ตลาดเขาเจ้าขายถุงละ 20 บาทเนาะ สองก้านหนึ่งไหม
ของแพง คนบ่ซื้อละ
พี่น้องครับ คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวสิไปหายามเบ็ดก่อน พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกัน เจ๊ บ๊ายบาย
กล้วยที่บ่เอาติ
ได้ผัวแล้วสิเซาขายพี่น้อง
บ่เซาค่ะ
เฮ้
บ่เข้าค่ะ
บ่เซาค่ะ
สูงไม่นำผัวมาลงทุน
เดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้แพงเหมือนทุกอย่างครับ เจ๊ว่าบ่แพงตั้งแต่ดากครับพี่น้อง
อยากให้แพงเนี่ย